สวัสดีค่ะ Aries Medical Clinic นะคะ วันนี้เคสคุณมนตรีนะคะลึกว่าเป็นรูปตัว M เหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ก่อนทำนะคะของคุณมนตรีนะคะ ก็จะมีช่วงนี้แล้วก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหลังทำเสร็จทันทีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมนตรีเป็นไงบ้างคะตอนทำ
ก็
เจ็บเยอะไหม
เจ็บเจ็บตอนฉีดยาชาเฉยๆ
ฉีดยาชาเนาะ
ครับ
อันนี้ก็หลังทำเสร็จทันทีเลยนะคะ ลึกเว้าเป็นรูปตัว M นะคะ แล้วคุณหมอก็ทำเป็นแบบ hairline หน้าเด็กให้ด้วยนะคะ เห็นกราฟแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมเอ่ย
ก็ชอบครับ
ชอบเนาะ ท่านใดที่มีปัญหาลึกเว้าเป็นรูปตัว M นะคะ ผมบางศีรษะล้านหรืออยากปรึกษาก่อนอะไรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจหรือโทรเข้ามาถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงนะคะ เป็นไงบ้าง
ก็ บริการดีมากครับ <laughs> อืม
โอเค ค่ะแต่ตอนนี้ฝากคุณมนตรีดูแลตัวเองด้วยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอติดตามอาการกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ